สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูเนตรนะคะ
Hello everyone, I am Teacher On.
ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม ภาษาไทยฟุ้งฟิ้ง
English in Love.
เราไปเรียนรู้คำศัพท์กันเลยนะคะ
Let's go! Today I would like to present English word. The word is leg. Leg. Let's spell together. L E G leg. L E G leg. Let's pronounce. L E G leg. L E G leg. For example, the dog has four legs. The dog has four legs.
คำศัพท์ภาษาไทยวันนี้ขอเสนอคำว่า ขา เขียนตามคุณครูนะคะ ขอไข่ สระอา อ่านว่าขา เขียนตามคุณครูอีกครั้งนะคะ ขอไข่ สระอา อ่านว่าขา ขา เป็นคำนาม หมายถึง อวัยวะตั้งแต่สะโพกจนถึงข้อเท้า ใช้สำหรับพยุงร่างกายและเดิน ประโยคตัวอย่าง สุนัขมีสี่ขา อีกครั้งนะคะ สุนัขมีสี่ขา เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
See you again tomorrow. Goodbye.